กันไปเริ่มต้นที่บรรยากาศทุกจังหวัดในภาคเหนือ ประกอบพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ และพิธีสวดบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ที่อาคารรวงผึ้งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ประกอบพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพิธีสวดบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีผู้แทนประชาชนร่วมประกอบพิธี มีพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เจ้าคณะภาคเจ็ด นำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป ประกอบพิธีสวดบำเพ็ญกุศล ทั้งนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่จะเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายอาลัย ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ และที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ ต่อเนื่องเป็นเวลาสิบวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ประชาชนสามารถลงนามถวายอาลัย โดยการแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ สีขาวหรือสีดำ ที่วัดพระแก้วพระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และลงนามแสดงความไว้อาลัย โดยมีผู้พิพากษา อัยการ ศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัด ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำปาง คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดลำปาง ถวายน้ำสรงพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมลงนามถวายความอาลัย ณ อาคารหอประชุมจังหวัดลำปาง บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ประชาชนต่างพร้อมใจเข้าร่วมพิธี เพื่อร่วมแสดงความอาลัย ที่อาคารผู้สูงอายุวัดพระธาตุดอยกองมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีสรงน้ำพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธี เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล และแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน กำหนดจัดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารผู้สูงอายุแม่ฮ่องสอน วัดพระธาตุดอยกองมู ตำบลจองคำ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่วิหารวัดศรีคมคำพระอารามหลวง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา นายภูธนะชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระบรมศพ และร่วมลงนามถวายอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่ามกลางข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดพะเยา ที่พร้อมใจเข้าร่วมพิธีด้วยความอาลัย ที่ศาลาหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน จัดพิธีถวายสักการะ และสรงน้ำพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมแสดงความอาลัย และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนายชนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงาน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกอาดูร เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพสกนิกรชาวจังหวัดน่าน ที่มีต่อพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้